สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ไม่ไปก็ต้องไปแล้วครับทีมชาติไทยเมื่อรืนนี้จะแข่งแล้ว นะครับตอนนี้ออกเดินทางแล้วครับ บ่ายนี้เองครับที่สนามบินสุวรรณภูมิ ทัพนักเตะไทยนำโดยโค้ชอิชินะครับ ก็ได้ไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ นะครับเพื่อจะออกเดินทางไปยังกรุงฮานอยเพื่อร่วมทำการแข่งขันรายการ แอล พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเวียดนามนะครับ โดยทีมชาติไทยนะครับจะลงทำการแข่งขันในวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ คิกออฟ จะพบกับทีมชาติรัสเซียครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี แล้วก็ช่องช้างศึกฟุตบอลไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ เราได้เห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่พอสมควรนะของทีมชาติไทย ที่โค้ชมาซาทาดะอิชิเนี่ยได้เรียกตัวนักเตะในรุ่น young blood ครับรุ่นวัยหนุ่ม ขึ้นมาติดเต็มทีมไปหมดครับอายุ ยี่สิบสาม ปีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสอง ปีนี่เยอะนะครับเป็นเกือบสิบคนนะประมาณ เจ็ดแปด คนนะที่อายุอยู่ประมาณนี้ สามารถเล่นยูยี่สิบสามได้ครับ แต่ว่าปีหน้าหลายๆคนก็อายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าจะสามารถเล่นได้ไหม ในเอเชียนคัพนะครับในปีหน้าเราก็ต้องรอดูเพราะว่าเอเชียนคัพในปีหน้ามันจะมีผลเกี่ยวเนื่องนะครับผูกพันไปถึงการแข่งขันฟุตบอลโลกด้วย ดังนั้นนะครับปีนี้เนี่ยนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราปลายปีนะครับ ก็ทางอิชิเองก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ และครั้งนี้นะครับโค้ชนิชิกายะนะครับก็ได้เดินเดินทางร่วมไปด้วยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการไป เป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับไปดูแผนการเล่นนะครับซึ่งอิชิเองก็ได้ปรึกษาหารือกับ นิชิกายะนะครับว่าจะ ฝึกซ้อมยังไงเล่นยังไงนะครับเพราะว่าทั้งสอง จบโค้ชมารุ่นเดียวกันแต่ทางสำหรับอิชินะครับ ก็มีผลงานนะครับที่โดดเด่น ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับมาถึง ช่วงนี้ก็ประมาณน่าจะเจ็ดเดือนได้แล้วนะที่อิชิเข้ามา รับตำแหน่งเฮดโค้ชนะครับเจ็ดเดือนกว่าก็สามารถนำพาทีมชาติไทยของเรานะครับขึ้นมาถึงอันดับแรงกิ้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งได้ และที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งครับ ถ้าทีมชาติไทยของเราสามารถนะครับชนะทีมชาติรัสเซียได้นะอันนี้ผมพูดถึงนะ ถ้าเราชนะได้วันที่เจ็ดเนี่ย เราจะขึ้นไปอยู่ที่อันดับเก้าสิบหกของโลกทันทีครับ แล้วถ้ายิ่งเราไปสามารถชนะเวียดนามได้อีกเนี่ยอันดับโลกเราก็จะขึ้นไปอีกครับ ตรงนี้แหละครับน่าตื่นเต้นมากซึ่งอันดับดังกล่าวเนี่ยผมบอกไว้เลยครับ สี่ห้า อันดับที่เราจะกระโดดขึ้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะ อ่ามีความหวังแต่ว่านะครับถ้าเกิดมันพลาดหวังมาเราก็ไม่ได้ เสียใจอะไรนะครับก็เอาใหม่ แต่เห็นไหมครับว่าการไปแข่งขันครั้งนี้มันมีผลต่อทีมชาติไทยเรามาก ขึ้นไปห้าอันดับเนี่ย ถ้าทำแบบนี้นะครับ ขึ้นไปห้าอันดับถ้าทำแบบนี้สักสามสี่ครั้งท่านคิดว่าทีมชาติไทยจะอยู่อันดับโลกที่เท่าไหร่ครับถ้าเกิดทำได้นะ หาทีมดีๆมาอุ่นเครื่องด้วยได้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่รู้โชคอะไรครับรัสเซียโดนแบนจากฟีฟ่าครับโดยสงครามยูยูเครนรัสเซียเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียไปเตะยุโรปไม่ได้วนๆเวียนๆในแถวเอเชียนี่เลยครับ ก่อนหน้านี้ก็ไปแข่งอยู่แถวนู่นแหละครับ อดีตสหภาพโซเวียตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคีร์กิสถานนะครับกลุ่มสถานสถานนะครับที่สามารถอุ่นเครื่องได้ง่ายหน่อยถือว่าเป็นอดีตประเทศเดียวกันครับกับรัสเซียก็คือตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตนะ ประเทศเหล่านี้แยกตัวออกมาแต่ถ้าเกิดว่ารัสเซียคิดจะไปอุ่นเครื่องกับทีมที่ยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยหมดสิทธิ์ครับ เพราะว่ายังเป็นคู่กรณีในสงครามซึ่งเขาเอาจริงเอาจังมากครับในการทำสงครามครั้งนี้ กีฬากีฬาเขาไม่สนใจเลยนะครับแต่ก็ยังอยู่ในฟีฟ่านะไม่ใช่ว่าหลุดไม่ใช่ว่าพ้นสภาพการเป็นสมาชิกของฟีฟ่ายังไม่ถึงขนาดนั้นครับ เพียงแต่ว่าบางบางซีกโลกนะ ที่เขาคว่ำบาตรใช้คำว่าคว่ำบาตรดีกว่าบางซีกโลกอ่ะ ที่เขาไม่แข่งด้วยที่เขาไม่ยอมให้ทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับของยูฟ่านั่นแหละหลักๆเลยของยุโรปนั่นแหละครับ ก็กลุ่มเดียวกันกับที่มีประเด็นกับทางรัสเซียใน กรณีปัญหายูเครนนี่แหละ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนครับ บรรยากาศโลกใบนี้ของเรา ในเมืองไทยเราเนี่ยนะครับโชคดีมากๆเลยนะครับที่ ประเทศไทยเราในรอบเราเนี่ยอย่างพม่าเนี่ยก็วุ่นวายลำบากก็พัฒนาการฟุตบอลของพม่าเนี่ย ผมเสียดายมากครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพม่าเนี่ยเป็น ทีมนะครับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งน่ากลัวนะ หลังจากที่มันมีการปฏิวัติยึดอำนาจกันมาเนี่ยหลายสิบปีนะพม่า ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ย ทำให้เกิดอาการ drop นะครับอาการไม่พัฒนาของฟุตบอล รวมทั้งด้านอื่นด้วยนะครับ แต่เราโฟกัสกันเรื่องฟุตบอลเนี่ยผมเสียดายฟุตบอลพม่าเหลือเกินเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยพม่าคือคู่แข่งที่สำคัญของเราในย่านอาเซียนเลยนะ ในการเจอกับพม่าพม่าน่ากลัวทุกวันนี้นักเตะพม่าฝีมือฝีเท้าดีๆหลายตัวเนี่ย มีบ้างครับที่หลุดเข้ามาเล่นในไทยลีก แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็บางคนก็หมดหมดอาชีพไปเลยครับทางด้านนักเตะ ก็น่าเสียดายนะครับไปครั้งนี้นี่แหละครับทางคาปินเดง นะครับก็ได้ทางรัสเซียนะครับก็ได้เดินทางไปถึงเวียดนามก่อนเราสองวันครับตอนนี้เขาก็พักนะครับ ทำการฝึกซ้อมเพื่อจะรอทำการแข่งขันกับเราเดี๋ยวเราดูอีกทีครับว่ามันจะเป็นจริงดังข่าวเวียดนามออกมาไหมนะครับว่าทีมชาติรัสเซียเนี่ย เขาจะแบ่งทีมเขาเป็นสองทีม คือจริงๆแล้วรัสเซียมาครั้งนี้มีมีนักเตะทีมชาติตัวจริงเข้ามาแค่สองตัวนะครับ เนี่ยสภาพการเขา เขาเอานักเตะในลีกขึ้นมาหมดเลยเหมือนเรานี่แหละ แล้วเขายังจะผ่าทีมอีกเหรอสำหรับเรื่องการผ่าทีมเป็นสองทีมที่จะแข่งกับไทยทีมหนึ่งแล้วก็แข่งกับเวียดนามทีมหนึ่งผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยเขาจะเจอเวียดนามก่อนหน้าเราเนี่ยคือวันที่ห้าเนี่ยเขาจะเตะแล้วครับเขาเตะวันนี้ครับ วันนี้วันที่ห้านะผมก็ลืมไปนะวันนี้รัสเซียเจอเวียดนามนะครับ วันนี้รัสเซียเจอกับเวียดนามแล้วก็วันที่เจ็ดรัสเซียเจอกับเรานะครับก็ขอให้เวียดนามนวดรัสเซียให้หน่อยวันนี้เราจะได้ดูฟอร์มรัสเซียหรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องหาช่องทีวีดูแล้วว่าจะดูได้ไหมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย นะครับดูฟอร์มรัสเซียนิดนึงครับว่าทำไม คาปินถึงพูดแบบนั้นนะครับทำไมอเล็กซานเดอร์มอสโตวอยเนี่ยเขาถึงคุยนะคุยหนาเนี่ยอยากจะดูฟอร์มรัสเซียเหมือนกันว่า ว่านักเตะเขาขนาดไหน มีได้หลายคนนะครับอ่าก็เกิดความวิตกกังวลนะครับว่าเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยจอร์เจียนะครับเขตนั้นนะเขตอดีตสหภาพโซเวียตครับไปทางโปแลนด์นะครับ นักเตะทางยุโรปตะวันออกเนี่ยเราเคยไปพ่ายแพ้เขาอย่างหลุดลุ่ยครับสมัยโค้ชมาโน่โพกิ้งไปอุ่นเครื่องนั่นแหละ ที่เราต้องเดินทางไปแข่งกับเขาเนี่ยแพ้มา เจ็ดแปด ประตูต่อศูนย์เนี่ย มันทำให้เกิดอาการหวาดผวา ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า อ่าที่จริงแล้วผมมาทำคลิปครั้งนี้เมื่อต้นปีนั้นเดือนมกราคมเนี่ย ผมเริ่มเริ่มเริ่มทำคลิปฟุตบอลไทยเนี่ยเพราะว่าผมเห็นแสงสว่างนะ มันมันแตกต่างนะครับคำว่าแตกต่างผมอธิบายไม่ถูกอะ ว่ามันหมดยุคเก่าแล้ว คำว่าหมดยุคเก่าไม่ใช่เราไปตำหนินะครับทีมเก่าของเราเราควรจะยกย่องมาโน่โพกิ้งนี่คือผู้ทำประโยชน์ นะครับให้กับประเทศชาติของเรา เราควรจะชื่นชมยกย่องมาโน่โพกิ้งในจังหวะที่เขาเข้ามาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย นะครับรวมทั้งนักเตะด้วย นะครับมันมันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วเราควรจะมอบสิ่งดีๆคนเรานะครับทำสิ่งดีสิ่งไม่ดีปะปนกันมาแหละ แต่สิ่งที่เขาทำความดีให้นี่แหละเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเขาทำไม่ดีจริงๆเขาพยายามเต็มที่แล้วนะครับ ก็ผมอยากจะบอกคำหนึ่งว่า ผมมาเริ่มทำตอนเดือนมกราคมเนี่ยผมบอกครับ ว่าตอนนี้ฟุตบอลไทยเปลี่ยนศักราชใหม่แล้วนะครับทีมชาติไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว อิชิเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนใครครับ เขาเป็นคนที่ถ้าผมพูดคำว่าเขาเป็นคนมีคุณภาพหรือยกย่องเกินไปบางบางท่านอาจจะไม่อยากจะฟัง แต่ผมขอพูดสั้นๆเลยว่าอิชิไม่เหมือนใคร และเป็นคนที่ผมชอบมาก เพราะว่าตลอดระยะเวลาในชีวิตผมที่ผมทำงานมานะ ผมก็ทำงานมาผมก็รู้สึกว่าผมรู้สึกมองคนออกว่าคนอย่างอิชินี่แหละ เป็นคนที่มีคุณภาพในการทำงาน นะครับแล้วเป็นคนที่มีสมาธิมีสติมีสมาธิ และทำงานค่อนข้างที่จะ ละเอียด นะครับมีความเรียบง่ายหลายอย่างครับ ไม่อยากจะบรรยายไป ความแตกต่างนะมันแตกต่างจากยุคก่อนที่ อิชิจะมาชัดเจนครับ การไปเจอคือเราจะมาเจอรัสเซียครั้งนี้จะเปรียบเทียบในอดีตที่เราเคยอุ่นเครื่องกับใครแพ้ใครมาเนี่ยผมคิดว่าไม่ถูกต้องนัก แสดงว่านะครับแฟนบอลได้หลายคนเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนทัศนคติ นะครับยัง พูดง่ายๆครับเหมือนสังคมไทยเรานี่แหละ นะครับการไม่ให้อภัยต่อกันเพราะว่าเรายังจดจำเรื่องเก่าแล้วครับเก็บเอามาคิดเก็บเอามาย้ำคิดย้ำทำ และมันทำให้อนาคตหรือก้าวเดินปัจจุบันเราเสียหายครับ ผมพูดมาเจ็ดเดือนแล้วนะครับว่าทีมชาติไทยเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนไปเยอะด้วยแล้วตอนนี้เรามองไปข้างหน้า ตอนนี้ขอบพระคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับที่มาคอมเมนต์ล้วนแล้วแต่ทุกคนเข้าใจก้าวก้าวย่างของช้างศึกครั้งนี้ แต่ก็ยังมีอีกเยอะนะครับที่ยังรู้สึก หวาดผวากับสิ่งที่ผ่านมาอยู่ นะครับว่าเราพลาดมาเราเสียหายเรา อา อาจจะไปเจอกับสิ่งที่มันเลวร้ายอีกข้างหน้า คือทางมาดามแป้งแล้วมาซาทาดะอิชิและคณะกรรมการเนี่ยเขาตั้งใจทำงานครับ เรื่องนี้คงเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นน้อยนะครับหรือไม่เกิดขึ้นเลย กับสิ่งที่มันจะผิดพลาดภายภาคหน้าจะเห็นได้ว่าสถิติของอิชิที่มาคุมทีมเนี่ยเราไม่เคยพ่ายแพ้ใครอย่างถล่มทลายมาก่อนนอกจากแมตช์แรกที่ยังไม่เป็นทางการนะ กับญี่ปุ่นเนี่ย นะครับที่เราไปแพ้เขาที่ญี่ปุ่นครั้งอุ่นเครื่องแมตช์แรกเลยที่อิชิมาคุมอ่ะ ก็อาจจะพ่ายแพ้เยอะหน่อยนะครับแต่ว่ามันถือว่าเป็นการเตรียมทีมที่ไม่ได้เตรียมทีมอะไรมากครับจับตัวนักเตะไปเตะเลย แต่หลังจากนั้นครับเริ่มสตาร์ท นะครับฟุตบอลเอเชียนคัพเป็นต้นมาเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นทีมชาติไทยแพ้ใครหลุดลุ่ยนะครับ ไม่เคยมีครับนี่คือสถิติของที่อิชิทำมา แต่สำหรับทีมนักเตะทีมนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะบอกว่ามันไม่ใช่ทีมเดิมนี่ นักเตะที่อิชิทำมา ห้าหก เดือนเนี่ยเปลี่ยนออกไปหมดแล้วเหลือไม่กี่ตัว แล้วทางช่องผมจะมั่นใจได้ยังไง นะครับว่าต่อไปเนี่ย ทีมชาติไทยเราจะไม่เละเทะอีกแล้วในการโดนถล่มจากทีมที่แข็งแกร่งคล้ายๆจอร์เจีย คล้ายๆทีมยักษ์ยักษ์ยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่นเกาหลีพวกเนี้ย ก็จริงครับว่านักเตะที่สามารถไปเสมอเกาหลีได้เสมอ แพ้อุซเบย์แค่ลูกเดียวนะครับแล้วก็เราเสมอโอมานนะ อันดับสูงนะครับโอมานอยู่ระดับกลางของเอเชียเลยแล้วเราก็เสมอซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นอันดับต้นของเอเชีย ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่อิชิสร้างผลงานมาตลอดและตอนนี้เราเจอรัสเซียวันที่เจ็ดเนี่ยมะรืนนี้เนี่ยทำไมผมคิดว่ามันไม่เหมือนกับ การเจอครั้งที่มาโน่โพกิ้งคุม นะครับมันจะแตกต่างกันเยอะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเพราะว่าผมมองเห็นอะไรบางอย่างจากการให้สัมภาษณ์ของนักเตะเป็นรายวันนะที่ผมติดตามข่าวมา คือนักเตะทีมชาติไทยของเราชุดนี้นะครับที่มีอายุน้อยๆและมาติดทีมใหม่ๆเนี่ย ผมผมย้ำทุกคลิปเลยนะครับ นี่เป็นคำพูดย้ำของผมนะว่านักเตะเหล่านี้ไม่ใช่มือใหม่ ถึงจะอายุยี่สิบสองปียี่สิบเอ็ดปียี่สิบสามปีเต็มทีมไปหมดเนี่ยเกือบสิบคนเนี่ย แต่นักเตะเหล่านี้ไม่ใช่นักเตะใหม่ครับ เป็นนักเตะที่กรำศึกอยู่ในลีกต่างๆในลีกวันของไทยในลีกต่างประเทศก็มีนะครับสุพนัทก็อายุน้อยก็มาจากต่างประเทศ อ่าหลายๆตัวครับที่อยู่ในทีมชาติไทยตอนนี้ เขามีอะไรรู้ไหมครับที่ผมเห็นคือเขามีความกระหายที่จะเล่นทีมชาติครับ มีความกระหายที่จะเล่นทีมชาติ และมีความกระหายที่จะรับแท็กติกจากอิชิ นะครับมีความตั้งใจ นะครับมี passion ที่สูงมากในการที่จะตั้งใจเล่น และจะมีการแข่งขันอย่างสูงทุกคนที่ติดเข้ามาครั้งแรก ของทีมชาติไทยหรือกลับเข้ามาติดอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนในทีมไม่มีใครอยากจะหลุดจากทีมชาติครับตอนนี้ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นพลังพลังบวกอย่างมหาศาลเลย ที่นักเตะเหล่านี้จะวิ่งลืมตายเลยเล่นกับรัสเซียครั้งนี้ และจะเล่นเต็มที่แสดงฝีมือเต็มที่ซึ่งบรรยากาศนี้เนี่ยนักเตะที่อยู่ในทีมเดิมอย่างนิโก้สุพนัท นะครับได้หลายตัวเนี่ย ดอเลาะอย่างนี้ฮะเขาสัมผัสได้ เขาสัมผัสได้กับบรรยากาศในทีมที่มันแตกต่าง แตกต่างจากที่ผ่านมา ห้าหก เดือน เจ็ด เดือนเนี่ยที่อิชินะครับใช้ชุดเดิม นะครับแต่ผมรู้สึกว่าบรรยากาศการซ้อมเท่าที่ผมดูวิดีโอนะ มันจะมีความคึกคักมันจะมีความสดใสทั้งทีม นักเตะเก่าก็รู้สึก สดชื่นนะน้องๆขึ้นมาเนี่ย รู้สึกกระปี้กระเป๋าอะนะครับนักเตะอย่างสุพนัทนัก น้องนี่ไม่ใช่อายุนะครับหมายถึงว่านักเตะที่มาติดใหม่ นักเตะตัวยืนอย่างนิโก้เนี่ยก็มีความสุขรู้สึกดีอ่ะ กระฉับกระเฉงรู้สึกสดชื่น นักเตะใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ย นะครับเขาก็ไม่ต้องการที่จะแสดงผลงานแย่ๆที่จะเขาจะหลุดออกจากทีมชาติ ทุกคนอยากจะติดทีมชาติไปเรื่อยๆทุกคนอยากจะยืนยืนระยะที่จะเป็นตัวจริง ในการติดทีมชาติในชุดต่อไปต่อไป นี่เองครับ ท่านสังเกตตรงนี้ให้ดีตรงนี้แหละครับมันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้นักเตะชุดนี้เนี่ยที่เป็นยังบัตรเนี่ย แสดงผลงานได้ดีกับรัสเซียกับเวียดนามเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเก็บแรงกิ้งทั้งสองทั้งสองทีมเนี่ย ถ้าเราทำได้นะชนะรัสเซียได้และชนะเวียดนามได้ถ้าเกิดเด็กเราทำได้นะเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าทำได้อันดับของเราจะขึ้น top เก้าสิบทันทีครับ ผมคิดว่านู่นแหละครับใกล้ๆนู่นแหละ เก้า เก้าสิบห้าขึ้นเนี่ย ถ้าเราทำได้นะครับ แล้วก็ผมมันมันอยู่ที่ผลการแข่งขันด้วยเพราะว่า ทีมที่อยู่เหนือเราอย่างจีนนะครับอย่างจีน อย่างหลายๆทีมเนี่ยเขาก็จะทำการแข่งขันนะโอมานงี้ฮะ คีร์กิสถานนี่อยู่ต่ำกว่าเรานะเขาจะทำการแข่งขันฟุตบอลโลกแล้วเขาเลือกเขาเลือกเขาจะเริ่มแล้วครับ ถ้าเกิดมีผลแพ้ชนะเนี่ย ผลมีถ้ามีผลแพ้ชนะเนี่ยอันดับโลกมันจะเคลื่อนทันที เดี๋ยวเราก็รู้ครับแรงกิ้งฟีฟ่าในเดือนกันยายนเพราะฉะนั้นนะเดือนนี้น่าจับตามองอย่างยิ่งว่าเราจะขยับขึ้นหรือขยับลง นะครับบางท่านกลัวว่าเราจะไปแพ้รัสเซียแบบหลุดลุ่ยผมผมในสายตาผมเราไม่ ไม่เพราะอะไรเพราะว่าเด็กเราเนี่ย นะครับมีแรงกระตุ้นอย่างมากที่จะทำผลงานให้ดีในทีมชาติ เพราะทุกคนอยากจะติดทีมชาติไปนานๆ ไม่ใช่มาติดรูปเดียวแล้วสร้างผลงานไม่ได้อิชิต้องโละทีมใหม่เนี่ยเขาไม่ปรารถนาหรอก น้องๆเขาต้องการสร้างผลงานมหัศจรรย์ขึ้นมาให้อิชิติดใจแล้วเขาจะได้ติดทีมชาติไปนานๆ และสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือสมัยผมพูดสั้นแล้วกัน สั้นๆ ยุคอิชิกับยุคที่ผ่านมามันคนละยุคครับ เอามาเปรียบเทียบไม่ได้ระหว่างแมตช์ที่เราเคยแพ้หลุดลุ่ยแพ้ถล่มทลายมาเนี่ย เอามาเปรียบเทียบกับยุคนี้ไม่ได้เพราะยุคนี้เนี่ย การทำกองหลังของเราเนี่ยและการทำเกมของเราเนี่ยละเอียดรอบคอบมากขึ้นเยอะ มันทำให้ทีมชาติไทยเราไม่แพ้ใครง่ายๆทีมชาติไทยจึงเป็นทีมที่แพ้ทีมอื่นยาก และตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนนักเตะรุ่นน้องขึ้นมาเยอะแยะไปหมด แต่ตัวยืนแผงหลังของเราเนี่ยอย่างดอเลาะนะครับอย่างสุพรรณทองสงยังอยู่ และตัวยืนเหล่านี้แหละครับแล้วก็ตัวทำเกมในแดนมิดฟิลด์ก็ยังอยู่ ที่จะคอย balance เกมเนี่ย สิ่งเหล่านี้แหละครับโครงสร้างหลักของอิชิเหล่านี้แหละครับที่มันการันตีได้ว่าเราจะไม่แพ้ใครอย่างถล่มทลายอีก และครั้งนี้น้องๆที่เป็นรุ่นนะครับวัยหนุ่มขึ้นมาติดทีมชาติ มันทำให้เรามีความหวังดีนะครับว่า passion ที่เขาต้องการแข่งขันกันเพื่อจะติดทีมชาติไปนานๆเนี่ย ตรงนี้แหละครับมันจะทำให้เราสามารถมีโอกาสจะเอาชนะรัสเซียกับเวียดนามอย่างเซอร์ไพรส์ได้ ผมฟันธงเลยครับว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์แน่มันจะเซอร์ไพรส์แมตช์ไหนแค่นั้นแหละ ผมคิดว่า แมตช์ที่เราจะเจอกับรัสเซียเจอกับเวียดนามเราน่าจะได้ยิ้มนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นมุมบวกผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่นะครับในเกมกีฬามันมีแพ้มีชนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับเราก็หวังว่าน้องๆเราในทีมชาติไทย เดินทางไปแข่งขันที่เวียดนามครั้งนี้จะทำผลงานได้ดีอย่างที่ผมพูดครับ